สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆจากบุคคลในสังคมไทยกันนะครับ เราจะได้รับรู้ว่าประชาชนในสังคมที่เราเจอในสถานที่ต่างๆนั้น มีความคิดอย่างไรกับประเทศไทย เราไปติดตามกันเลยครับ คุณรักประเทศไทยหรือไม่
ถามว่ารักประเทศไทยไหม รักสิคะ ทำไมจะไม่รัก เพราะเป็นบ้านเกิดของเรา จะบอกว่าไม่รักเป็นไปไม่ได้
ผมรักประเทศไทยครับ
รักประเทศไทยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเดินไปไหนก็มีแต่รอยยิ้มให้กันและมีน้ำใจให้กันและกัน ไปไหนก็มีแต่ความสุข
ถ้าคุณสามารถพูดถึงประเทศไทยเพื่อร่วมบอกรักประเทศไทย คุณอยากจะพูดอะไร เพื่อบอกรักบ้านประเทศไทยของพวกเราทุกคน
อยากบอกรักประเทศไทย แต่ อยากจะขอบคุณมากกว่าค่ะ ที่เกิดในผืนแผ่นดินไทย แค่เรารู้สึกว่าเราเกิดบนแผ่นดินไทยที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้เกิดที่เนี่ย และอยากให้ทุกคนหันกลับมามองว่า เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดในแผ่นดินที่เรามีทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงแบบทำทุกอย่างเพื่อเรา แค่นี้ค่ะ แล้วก็แผ่นดินที่เราอุดมสมบูรณ์และทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้อง หรือทุกคนที่เราเกิดมาในวัฒนธรรมครอบครัวที่ได้การสะสมจากการอบรมเลี้ยงดูของพ่อแม่ หรือว่าประเพณีครอบครัววัฒนธรรมที่เราได้มาเนี่ย แค่นี้ เราก็รู้สึกว่า เรารักประเทศไทยแล้ว
บอกรักบ้านประเทศไทยเหรอครับ ผมว่าก็คงต้องบอกรักนั่นแหละ เพราะยังไงมันก็คือความรักนะครับ
อยากจะบอกว่าอยากให้ประเทศไทยมีแต่ความสุข มีรอยยิ้มให้กันเสมอ รักประเทศไทยค่ะ
ถ้าคุณสามารถทำเพื่อประเทศไทยของพวกเราทุกคน คุณอยากจะทำอะไร
เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ อยากจะทำอะไรก็คือ จะทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นหน้าที่ของเรา ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด คำนี้ชอบ เพราะว่าอย่างน้อยเราทำหน้าที่ของแต่ละบุคคลของแต่ละคนให้ดีที่สุด เพื่อ1คน2คน3คนที่ทำหน้าที่ของตัวเอง ถูกไหมคะ เราทำเหมือนตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนะคะ นี่ถือว่าเป็นการบอกรักในสิ่งที่เราที่คิดว่าทำได้ในหน้าที่ของตัวเองค่ะ
ทำเพื่อประเทศไทย ผมคงทำตัวให้เป็นประโยชน์ครับ เป็นคนดีของสังคม
อยากจะทำให้ประเทศไทยมีแต่ความสุข มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ เพื่อเป็นหน้าตาของประเทศไทย ให้ชาวต่างชาติรับรู้ความสุขที่ได้อยู่เมืองไทย
ความภูมิใจที่คุณเกิดในประเทศไทยคืออะไร
น่าจะภูมิใจที่มีในหลวง พ่อของแผ่นดิน โชคดีที่มีในหลวงค่ะ นี่คือความภูมิใจ
ความภูมิใจของผม คือ การที่ได้อยู่บนแผ่นดินนี้ครับ แผ่นดินที่มีในหลวง เป็นที่เคารพรักของประชาชน
ภูมิใจที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทยที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคอยเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรและได้เป็นประชาชนของพระองค์
ฝากไว้ คนไทยรักเธอเสมอ
ผมรักประเทศไทยครับผม
รักประเทศไทยค่ะ
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
รักประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทย